ไม่เพียงการควบคุมราคาสินค้าในช่วงสงกรานต์เท่านั้นค่ะแต่ว่ากรมการค้าภายในได้ย้ำไปยังผู้ค้าห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาอาหารหลังจากสินค้าเกษตรปรับราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากปัญหาภัยแล้งรวมทั้งภาพรวมนั้นไม่กระทบกับราคาอาหารปรุงสำเร็จค่ะ นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในยอมรับว่าสถานการณ์ภัยแล้งทำให้สินค้าเกษตรบางรายการราคาสูงขึ้นอย่างมะนาวถั่วฝักยาวแต่ในภาพรวมยังไม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากนักจึงไม่มีเหตุให้ราคาอาหารปรับเพิ่มขึ้น ผู้ประกอบการค้าปลีกบางรายยังให้ความร่วมมือกับการจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จราคาถูกจานละ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า บาทจนถึงสิ้นปีจึงเชื่อว่ารายอื่นจะร่วมมือปรับลดราคาอาหารปรุงสำเร็จให้ถูกตามไปด้วยค่ะ นอกจากนี้โครงการร้านหนูนิดที่จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ร้านจากปัจจุบันมีกว่า หกพัน ร้านทั่วประเทศในอีกสองเดือนข้างหน้า สำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการนั้นไม่ปรับขึ้นตามราคาน้ำมันค่ะเพราะการแข่งขันสูงประกอบกับประชาชนระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายจากสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีมากนัก นายสถาพรผู้วิจิตรวราภรณ์รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดซื้ออาหารเทสโก้โลตัสเชื่อว่ามาตรการนำมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคนั้นจับจ่ายมากขึ้นค่ะ